ເອົາເງິນໃຫ້ເຮົາແสนหนึ่งก็จดไว้จดไว้บัดนั้นเพิ่นบอกเลิกเรามาเอาเบิดเราเจ้าชู้เราหลายใจเดือนหนึงน่ะเราคบสองสามคนพุ่นน่ะคำพุดมึงคิดดีเลยว่าสิคบกับอองนะ
เออ ถ้าทั้งหาเงินเก่ง ทั้งนิสัยดี
ฮู้อยู่ว่าหาเงินเก่งนิสัยดีนะแต่เราเจ้าชู้ไร
ฮะ
เรามักมักหลายคนเลยเจ้าชู้คืออย่างนี้มึงแม่เราคบกับจันคนลำจันได้หนึ่งเดือนคบนกูได้สิบสองมือจ้อยมึงคบนำเราได้จากมือละหัน
อาทิตย์หนึ่ง
นี่อีกสองสามมือเราก็บวกเลิกมึงเราเจ้าชู้เราหลายใจเห็นผู้ใดเรามักไปเบิด
สมบอก
เออหูยังว่าเราหาเงินเก่งเอาเงินให้มึงให้มึงจ่ายนี่นะแต่ว่าเจ้าชู้คืออย่างนี้เดือนหนึงนะเราคบสองสามคนคุณน่ะว้าหลายใจแท้ว่าความเจ้าชู้น่ะแม่งอยู่นำเราเวิด
กูแม่น เออ กูเบิ่งน่ะคือจ้างกูแท้นะเราเงินให้กูจ่ายตลอดน่ะ
เราเอาเงินให้มึงจ่ายเท่าใดล่ะ
ตั้งแต่คบกันมาน่ะประมาณสองสามล้านนู่นน่ะ
โอ้มึงน่ะมึงท่าเบิ้งมึงน่ะแล้วบวกโลกมึงเราเสียเอาเงินโตมึงใส่นี่เอาไปคืนเราเบิดกูคือกันตอนนั้นน่ะเราเอาเงินกูจ่ายทุกมื้อทุกมื้อเราบอกเลิกกูน่ะมื้ออื่นมาเพิ่นมาทวงเงินได้เด้เบิ่งเพิ่นจดไว้ได้เอาเงินให้เราได้เนี่ยเอาเงินให้เราแสนหนึ่งก็จดไว้จดไว้บัดนั้นเพิ่นบอกเลิกเรามาเอาเบิด
โอ้แม่สมบอก
นั่นแน่ มึงบ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดเส้นมึงน่ะไปบอกเลิกเชื่อกูนี่กูนี่มีประสบการณ์กับมึงหลายอย่างถึงมึงบอกเลิกน่ะไทบ้านนี่ฮู้เบิดกูจนบ่กล้าออกเฮือนนะโอ้เขาเจ้าไปทางใดเขาเจ้าก็เว้าก็แซวนะอืมคันมึงบ่อยากเป็นคือกูนะมึงฟังความกูมึงไปบอกเลิกเรา
แม่สมบอก ไปเออไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวขายสบู่ก่อนฝากคุณหนึ่งเส้นคำพูดคำตายเด้อสีแดงป้าบซิ้วสีทองป้าบฟ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อสองแถมสองส่งฟรีซื้อห้าแถมห้าได้ราคาตัวแทนรุ่นเงินรุ่นคำรุ่นไอโฟนผู้ใดสนใจคอมเมนต์มาเด้อเดี๋ยวคำตายจะฝากให้ซื้อซอยเด้อเด้อ
ทองปากฟ้า ซื้อสองแถมสองส่งฟรี ตัวแทน แมน โดยไป